สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ จ๊ะเอ๋ <laughs> สวัสดีเอ่อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ ดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุกนะประจำในวันเสาร์ที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ขึ้นหกค่ำเดือนเจ็ดปีค้านขาน ในวันนี้สามารถทำการมงคลได้ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะครับ สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ ให้คุณใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะ เออถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดีจริงๆนะครับ ก็ติดต่อมาหาอาจารย์ได้จะได้ตรงกับในดวงชะตา นะ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะแหมขวัญหลงเหลือเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้วันวันเสาร์ตาม ดวงเมืองวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ไม่ดีอะนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก่อน เออไอ้ เรื่องที่ดีๆเอาไปพูดในวันดีๆแล้วกัน นะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็เป็นวันที่ไม่ดีอะนะ ก็นิ่งๆไว้ก่อน ซิมเหลียงเลียงนะ เออ เหล่าเอี้ยปอหอ เหล่าเอี้ยปอหอ นะ บางคนบอกซิมเหลียงเลียงแปลว่าอะไร ใจเย็นๆ เออ ทำใจสบายๆ นะ ไม่ต้องใจร้อน เออ ลุ่มก็อะไรใจล่มล่มลุ่มลุ่มเข้าไว้ เออ <laughs> ชาตา นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันเรื่องดีๆต้องไปพูดในวันดีๆ วันพรุ่งนี้แล้วกัน นะ วันนี้ก็เอาธรรมดาไปก่อนนะ สวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรม ก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะครับ คือถ้าตามดวงคุณถ้าวันไหนไม่ดีเนี่ยนะ ให้คุณอยู่เฉยๆดีที่สุด ไม่เจ็บตัวนะ โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของ ความฝันกันก่อนสำหรับผู้ที่ฝันในขึ้นหกค่ำ นะครับคือตัวความฝันไม่ได้แปลว่าดีหรือร้ายประการใดและจัดอยู่ในความฝันที่เชื่อไม่ได้นะครับแต่ถ้าใครฝันในวันนี้ก็ไม่ควรที่จะไปพูดให้ใครฟังนะอาจจะเคราะห์ร้ายได้เออเพราะฉะนั้นถ้าคุณฝันอะไรก็แล้วแต่ในวันนี้ไม่ต้องไปคิดมากต่อสิ่งใดเก็บไว้เป็นความลับเข้าไว้ดีที่สุด นะในดวงชะตาเนี่ยนะครับ โอเคต่อมามาพูดถึงในเรื่องของ อ่า นุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันเสาร์จะเกิดความเศร้าโศกเกิดโรครำคาญและบอดีบ่มีใจนะเออแล้วก็สระหัวใหม่ในวันเสาร์สัพพะประสิทธิแลนะครับตัดผมใหม่ในวันเสาร์สัพพะประสิทธิแลตัดเล็บวันเสาร์ เจ็บป่วยทาน้ำมันในวันเสาร์ก็สัพพะประสิทธิแลด้วยเช่นกัน นะเออเพราะฉะนั้นในภาษาจีนคุณเรียนไว้เถอะติดต่อกับคนจีนนู่นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆใช่ไหมถ้าคุณมีอากงอาม่าเหล่ากงเหล่าม่าเอออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณก็ศึกษาเข้าไว้ถามไทยเอ๊ะ คำนี้เขาเรียกว่าอะไร <laughs> คำนี้เขาเรียกว่าอะไรแหมวันที่คนแก่บางทีคนแก่เขาแบบหงุดหงิดใช่ไหมเออ ถามอะไรนักหนา <laughs> บางทีก็ด่าเป็นภาษาจีน <laughs> มันจะสนุกดีเหมือนกัน นะเออโอเคนะอันนี้เดี๋ยวต่อมานะครับจะมาอ่าเสี่ยง เซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วเลยนะ <coughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ยของอาจารย์ไม่ต้องห่วงหรอกนะเออแม่นที่สุดในสามโลกอยู่แล้ว นะครับโรคที่หนึ่งก็เบาหวานความดันไขมันโอ้ย <laughs> ชั่วโมง อันนี้ เพราะฉะนั้นคุณ ตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับ สาธุพุทธสังมินาชาลิติพระศิวลีเถระพระอรหังสัพพะระพังประสิทธิเตระเมสาธุ เออเพราะฉะนั้นได้เซียมซีใบที่ <coughs> ยี่สิบสองนะครับโชคชะตาท่านในช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะแต่คุณจะต้องปฏิบัติอย่างมีสติและต้องมีสตางค์ด้วย นะครับเออสติก็คือความยับยั้งชั่งใจคิดไต่ตองทำอะไรโดยความไม่ประมาทนะเออเหลาเอี้ยปอหอนะแล้วก็มีสตังค์หมายถึงเก็บหอมรอมริบครับเออจะได้มีสำรองไว้ใช้ นะมีอุปสรรคสำรองไว้บ้างเออ แล้วก็ในดวงชะตาของคุณเนี่ยให้ระวังอาจจะมีปากเสียงกับผู้หญิงด้วยนะครับ <coughs> ต่อมามาพูดถึงสิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้นะครับก็จะเริ่มดำเนินไปอย่างราบรื่น ประสบผลความสำเร็จสมหวังเป็นอย่างดีนะครับมาพูดถึงในเรื่องของความรักก็ถือว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ดีแต่ไม่ควรทำอะไรซึ่งขัดต่อศีลธรรมมากจนเกินไป นะชีวิตของคุณจะได้ราบรื่นเพราะฉะนั้นคุณควรเข้าตามตอกออกตามประตูอมน้ำไว้ตามวิว ใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นพยายาม เอออย่าเพิ่งแบบคุณจะต้องรักงวนสงวนตัวไปบ้างอะนะไม่ใช่ว่าอะไรทำตามมาเพอใจไปหมดอะนะ อันนี้ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้นะครับการทำมาค้าขายของท่านเนี่ยช่วงนี้จะได้รับผลประโยชน์และมีผลกำไรที่งามนะเออต่อมามาพูดถึงการสมัครงานนะครับถ้าถ้าคุณใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนคุณจะประสบผลดีนะครับได้งานทำนะต่อมามาพูดถึงในเรื่องของคะแนนสอบของท่านก็ถือว่าดีเยี่ยม นะคะแนนสอบของคุณดีเยี่ยมอยู่แล้ว ต่อมานะครับมาพูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพ ถ้าถามถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นะครับจะสามารถรักษาให้หายได้เป็นปกติถ้าคุณไม่ปกตินะโรคที่พึงระวังอย่างสม่ำเสมอก็ต้องระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับทางเพศสัมพันธ์กระเพาะนะลำไส้แล้วก็โรคปอด เออคุณต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีอยากมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ นะน้ำสมุนไพรเห็ดหลินจือแดงสกัดตาหลินจือลินเนี่ยนะครับเออสามารถที่จะช่วยบำรุงร่างกายให้คุณมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้น นะเออโอเคอันนี้เดี๋ยวต่อมาอย่างรวดเร็วแล้วมาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาวทูเดย์นะครับในดวงชะตาประจำในวันนี้สีที่ควรเว้นให้เว้นสีเขียว เพราะเขียวเป็นการากินีสัญจรประจำวัน นะครับพุธเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับเขาเรียกอะไรนะ เออเพราะฉะนั้นในดวงชะตาเนี่ยการติดต่อสื่อสารต่างๆนะครับก็อาจจะมีความเสียหายเกิดขึ้นต้องระวังนิดหนึ่ง นะ เขียวพูดสีก่อนเขียวไม่ดีสีที่ดีประจำวันก็จะมีม่วงฟ้าแดงชมพูแล้วก็สีดำสีที่ดีสุดเลยในวันนี้ก็คือสีฟ้าน้ำทะเลนะครับ สีรองลงมาคือแดงได้ชมพูได้ อัญมณีก็คือเพชรนะทิศที่ดีก็จะมีทิศเหนือแล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะครับมาดูตามวันเกิดอย่างที่บอกคนเกิดในวันพุธกลางวันเนี่ย ให้ระวังในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร นะครับรวมถึงในเรื่องของการตัดสินใจใดๆที่ผิดพลาด มันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะครับต้องระวังไว้นิดนึงนะคนที่ดีสุดคนที่เกิดในวันศุกร์คนเกิดในวันศุกร์ถือว่าคุณจะมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จสมหวังที่ดีในดวงชะตา นะครับเออมีคนให้การสนับสนุนคุณนะ นะคุณก็จะเป็นที่ยอมรับในยอมรับในสังคมดี ต่อมาคนที่เกิดในวันอาทิตย์คุณก็จะมีเงินมีทองประสบผลความสำเร็จสมหวังนะครับน้ำหนักก็จะขึ้น ต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยคุณจะต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางในการทำงานถึงจะประสบผลความสำเร็จ นะครับแต่ถ้ามันเหนื่อยเรื่องงานก็เป็นธรรมดานะครับเหนื่อยเรื่องงานนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันอังคาร คนเกิดในวันอังคารเนี่ยคุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดี จากผู้หลักผู้ใหญ่ นะผู้ใหญ่คุณเป็นคนที่พูดจาตรงนะ เออขวานผ่าซากด้วยนั่นแต่เขาก็เต็มใจที่จะช่วยเหลือคุณในดวงชะตา ต่อมา คนที่เกิดในวันเสาร์ คนเกิดในวันเสาร์เนี่ย มักจะคิดมาก นะครับหลายๆอย่างนะแม้ทั้งคนรอบข้างก็นำปัญหามาคุณคุณคิดอยู่เสมอ นะครับแต่ก็ข้อดีก็เป็นคนที่รอบคอบสุขุมดี รอบคอบนะครับถ้าเป็นผู้หญิงมักทำอะไรรวดเร็ว ถ้าเป็นผู้ชายมักจะช้าซื่อบื้อประมาณนี้นะต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับในดวงชะตาถือว่าสุขภาพร่างกายต้องระมัดระวังในเรื่องของระบบการได้ยินได้ฟัง นะเออน้ำในหู นะ หูอาจจะลัง นะ อะไรนะนะ <laughs> ให้ระวังในเรื่องของกระเพาะอาหารลำไส้สมองตับไปด้วยนะครับ โอเคต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนคนเกิดในวันพุธกลางคืนถือว่าคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีนะครับมีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณนะในดวงชะตาเนี่ยนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันครบแล้วเออเพราะฉะนั้นก็ ก็ตามนั้นนะอิทธิพลของดวงดาวในวันนี้ ก็จะมีเฉพาะ ดาวเสาร์กับดาวเกตนะครับ ยังเสียอยู่นะเออเสาร์กับเกตยังเสียอยู่ ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับในดวงชะตาเนี่ยนะ โอเคต่อมาอย่างรวดเร็วเลยมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ <coughs> ชาวลัคนาราศีเมษนี่นะถือว่าดวงชะตาของคุณในด้านของการงานเนี่ยดาวเสาร์เป็นเกษตรอยู่ นะในวันนี้ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีลูกน้องบริวารช่วยเหลือสนับสนุนด้านการงาน นะครับได้ในดวงชะตา ส่วนในด้านของการเงินการทองเนี่ยดาวศุกร์กุมรักเป็นสีมีโชคลาภครับ เออเพราะฉะนั้นในที่ผ่านมาเนี่ยนะถ้าราศีเมษใครไม่มีโชคเนี่ย โอ้ย <laughs> โอ้ย แหมขนาดนั้นเดี๋ยวคุณไปทำอะไรคุณไม่มีบุญอะไรหรือเปล่า นะเอออาจารย์ก็บอกไปแล้วเดี๋ยวนี้นะวันนี้พูดพูดยังพูดไม่ได้นี่พูดอีกวันนี้ดีกว่า นะ <coughs> ต่อมามาพูดถึงความรักของคุณในวันนี้ก็ถือว่าดีนะครับด้านความรักนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภ ราศีพฤษภเงินเข้าครับประสบผลความสำเร็จนะถ้ามันยังไม่เข้าก็อาจจะอีกไม่นานเงินก็เข้ามาเต็มที่ในดวงชะตาคุณ นะถือว่ามันก็จะมีรายจ่ายอยู่ด้วยเช่นกันนะครับ ในด้านของความรักเนี่ยดาวคู่ครองก็อยู่ในภพลาภะนะก็ถือว่าคู่ครองจะช่วยเหลือสนับสนุนด้านโชคลาภ อาจจะนำพาโชคลาภมาให้ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน <coughs> ราศีเมถุนเนี่ยดาวพฤหัสบดีถือว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางในด้านของการงาน การงานอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะครับแผนกต่างๆสาขาประมาณนี้ก็ได้นะในด้านของการเงินการทองของคุณเนี่ยก็ถือว่าจะมีเงินนะครับเออเพราะให้คุณขยันได้เต็มที่จะประสบผลความสำเร็จนะให้ระมัดระวังปัญหาทางด้านสายตานิดหนึ่งนะครับ ต่อมาคนที่ชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยในวันนี้คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยมากเป็นพิเศษ นะครับที่จะต่อสู้ฝ่าฟันนู่นนี่นั่น นะตามดวงคุณแล้วก็ในเรื่องของการงานเนี่ยดาวอังคารอยู่สู่พระ ถือว่าคุณจะประสบผลความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับขอให้คุณตั้งใจในการทำงานนะให้ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาให้ดีในเรื่องของการงานนะครับ และในด้านของความรักเนี่ยก็ถือว่าคู่ครองเนี่ยก็รับฟังความคิดเห็นนะด้วยเหตุด้วยผล ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์เนี่ยถือว่าดวงคุณดาวศุกร์อยู่ภพสู่พระ ถือว่าดีนะจะประสบผลความสำเร็จมีโชคลาภ นะครับแล้วก็ สังคมเพื่อนฝูงนี่ก็ให้การสนับสนุนนะครับ ให้ก็ให้กับคุณด้วยนะมีชื่อเสียงในด้านของการเงินก็ถือว่ามีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะครับก็ต้องระวังในเรื่องของการใส่ร้ายป้ายสีด้วยนะเออของคนที่เกิดในราศีสิงห์ นะครับในด้านของความรักเนี่ยก็ถือว่าให้ระวังในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกนิดนึง นะครับต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> กันชาวลัคนาราศีกันดวงคุณในด้านของการงานเนี่ยหลายคนบ่นโอ้ย ชาวราศีกันเนี่ยนะถ้าบ่นงองแงงงง <laughs> โอ้ยยังไม่นู่นนี่นั่นเลยเออเพราะฉะนั้นรออีกนิดหนึ่ง นะครับอีกไม่กี่วันในการงานคุณเนี่ยจะประสบผลความสำเร็จนะ มีโอกาสได้เฉลิมฉลองดีด้วยนะครับ ในช่วงนี้ทำอะไรก็ต้องระวังไว้นิดนึงนะอยู่ดีๆอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายก็ได้ นะครับแต่การเงินการทองก็ยังถือว่ามีรายจ่ายอยู่นะ นะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ย ต่อมามาพูดถึงความรักนะก็ต้องระวังสุขภาพของคนรักนิดนึงนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุลชาวราศีตุลในด้านของการงานอาจจะเหน็ดเหนื่อยในการทำงานนะครับก็ต้องลุยให้เต็มที่ นะในด้านของ การเงินเนี่ยก็ถือว่ายังมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับในดวงชะตาความรักก็อาจจะไม่ค่อยลงรอยสักเท่าไหร่อะนะของชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิกชาวราศีพิจิกในเรื่องของการงานถือว่ามั่นคงดีนะครับเออในด้านของการเงินการทองวันนี้ก็มีโอกาสได้เงินจากการติดต่อสื่อสารต่างๆหรือได้เงินจากทางไกล นะในด้านของความรักเนี่ยดาวคู่ก็ยังอยู่ในภพอาลีนะครับไม่ค่อยลงรอยกันอาจจะมีปัญหาอุปสรรค นะของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูถือว่าดวงชะตาคุณในด้านของการเงินการทองก็ถือว่าได้เงิน นะครับคุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางการติดต่อสื่อสารต่างๆนะครับแต่คุณก็จะมีเสน่ห์นะเป็นที่ยอมรับในสังคม ในด้านของความรักดาวคู่ก็อยู่ปุตตะวันนี้ไม่ค่อยดีนะครับให้ระวังปัญหาทะเลาะเบาะแว้งหรืออาจจะมีปัญหากับ เด็กทะเลาะกับเด็กประมาณนี้ นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี มังกร มังกรดวงชะตาคุณในด้านของการงานเนี่ยนะครับ บางคนก็เอางานกลับมาทำที่บ้านนู่นนี่นั่นนะคุณก็จะมีโชคลาภเข้ามานะครับ ให้ระมัดระวังปัญหาด้านญาติพี่น้องด้วยเช่นกัน บางคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องข้อพิพาท เรื่องทรัพย์สินมีเหมือนกันนะ ชาวราศีมังกรมาดูดวงชะตากับอาจารย์เนี่ยนะ เออ คือแหม เป็นพี่น้องกันญาติกันก็มีปัญหาเรื่องที่ดินเรื่องมรดกขึ้นลงขึ้นศาลโอ้ย อะไรก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหมมันก็ไม่ควรนะเป็นพี่น้องกันมาทะเลาะกันเรื่องที่เรื่องทาง เออพ่อแม่สอนให้รักกันถูกไหม นะเพราะฉะนั้นก็แบบนี้เนี่ยพ่อแม่ไม่ปวดหัวแย่แล้ว นะคือต่างคนต่างก็มีเหตุผลนะแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะไปเป็นกรรมเก่าก็ได้นะ เพราะฉะนั้นในด้านของการเงินการทองในวันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะได้เงินนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุม ชาวราศีกุมดวงชะตาคุณในด้านของการเงินเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำ นะการงานได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีนะครับคือชาวราศีกุมเนี่ยงานคุณจะเยอะขึ้นนะ เอองานเยอะขึ้นนะครับจากที่คนมาดูดวงกับอาจารย์เยอะแยะเนี่ยมีคนช่วยเหลือสนับสนุน นะให้ให้มีงานเข้ามานะครับเงินก็ตามมาแต่ว่ามันก็อาจจะ เหนื่อยไปนิดนึงนะครับแต่เหนื่อยไปเถอะเหนื่อยแล้วได้ตังค์แล้วก็อย่าไปคิดมากต่อสิ่งใดในด้านของความรักคู่ก็ดูแลบ้านช่องเป็นอย่างดีนะครับ ต่อมายังรวดเร็วเลย ชาวลัคนาราศีมีน ชาวราศีมีนในเรื่องของสุขภาพร่างกายของคุณเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย นะครับการเงินก็ถือว่ามีเกณฑ์การรายจ่าย นะพอได้มาก็จ่ายไปในดวงชะตาของคุณ นะเพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่ได้ฝันเนี่ยรีบรีบรีบฝันนะถึงตัวเลขนะถือว่าคุณอยากจะประสบผลความสำเร็จมีโชคลาภ นะครับส่วนในด้านของความรักเนี่ยดาวคู่ก็มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน เออถ้าคุณจะเซ็นเอกสารต่างๆให้อ่านก่อนเซ็นนิดนึงจะได้ไม่มีปัญหานะครับชาวลัคนาราศีมีนนะ โอเคอันนี้ครบแล้วนะสิบสองราศีเดี๋ยวมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติมนะครับว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ ใบที่หนึ่งนะครับ ชุดใบที่สอง ชุดใบที่สาม โอเคให้เวลาสิบวินะครับเริ่มเจ๊กโงซาสีโงฉีกปล่อยก็จับนะคนเรียกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ฟ้า ราชินีถือถ้วยนะครับถือว่าดวงชะตาคุณในด้านของการงานเนี่ยนะเออถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวนะครับเป็นนายหน้าเป็นที่ปรึกษาทางการแพทย์ หรืองานด้านศิลปะต่างๆดีนะครับการเงินก็มีพอใช้เรื่อยๆนะส่วนในด้านของความรักเนี่ยถ้าคุณได้ออกสังคมเนี่ย นะได้เข้าสังคมมีโอกาสได้พบคู่ครองนะครับ ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่สองนี่คุณได้เพราะ หกไม้เท้านะครับถือว่าคุณจะเป็นที่ยอมรับในสังคมการงานประสบผลความสำเร็จได้รับชัยชนะ มีเงินมีทองได้รับข่าวดี ส่วนในด้านของความรักเนี่ยอาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่าให้ความสนใจคุณก็ได้ นะของคนที่เลือกไพ่ใบที่สองนะครับต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สามนี่คุณได้ก็ The Death นะเพราะดวงชะตาคุณเนี่ยพยายามสวดมนต์พระทำบุญปฏิบัติธรรมนิดนึงก็จะดีในดวงชะตาการงานอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้น นะครับการเงินก็อาจจะ มีอุปสรรคด้วยรายได้ก็อาจจะลดลงไปนิดนึงนะครับในด้านของความรักเนี่ยคุณอาจจะหลงไหลนะเป็นอย่างมากให้ระวังในเรื่องของคู่เวรคู่กรรมเป็นสำคัญ นะครับเออความรักเนี่ยก็มันก็เป็นเรื่องโลกแตกนะเออบางคนมีปัญหาเรื่องความรักบางทีทายตรงๆว่าคู่เวรคู่กรรมนะ <laughs> บอกไม่ใช่เออแต่เจ้าตัวบอก จะเอาคนนี้ ก็ทุกข์ไง <laughs> โอ้โหทีนี้ มันก็เป็นไปตามกรรมนะโอเคอันนี้ครบแล้วสิบสองราศีนะครับถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์ก็ ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ